สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโต้ติดต่อเมื่อนี้ข่อยสิพาเจ้ามาเบิงรถ Toyota เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล รถคันนี้มาพร้อมโปร ซื้อรถคันนี้แถมเงินไปเลย ห้าแสน บาท ห้าแสน บาท เราจะพามาดูภายในและภายนอกรถกันนะครับจะพามาเบิงระบบภายในของรถและระบบการใช้งานฟังก์ชันพิเศษ มาเลยครับ มา มาทำไมเออเอื้อนยากนะเว้ย หัวหัวต่ำรถคันนี้มาด้วยกุญแจ กุญแจอะไรนะ
คีเลต
เออกุญแจ keyless มีปุ่ม push start ระบบเกียร์เป็นระบบออโต้ ระบบเบาะเป็นระบบไฟฟ้า ปรับได้สบาย ห้องโดยสารกว้างขวางแต่ขนาดผมตัวใหญ่ส่ำหมูยังขี่ได้อะยังเข้าได้อะครับ คิดเบิ้งกระจกก็เป็นไฟฟ้าเด้อใส่ง่ายขึ้นหยังนี่ ห้องสัมภาระเบาะนุ่มหนานอนได้ ขนาดกว้างขวางนั่งได้สี่คนคุณแล้ว ขออย่างเดียวเด้ออย่าเอาไปเล่นดัมมี่อย่าเอาไปเล่นไฮโลเดี๋ยวตำรวจจับเด้อแล้วอย่าเอาไปซันเคลื่อนพร้อม เดี๋ยวถึกเรียกแต่ต่อไปผมจะพาไปเบื้องห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ ลืมปลดล็อกเปิดบ่ได้ เปิดได้แล้วเพราะถ้าเปิด ห้องโดยสารรถคันนี้ขนาดกว้างขวางหลังคาสูงหัวผมยังบ่ต่ำ มีระบบเบาะไฟฟ้าเอนนอนเอนนั่งได้สบายยามเดินทางไกลนี่เหมาะหลายเบาะนุ่มนุ่มนุ่มก็จังขนหมานี่ละแล้วอย่าลืมเด้อรถคันนี้มากับโปรซื้อรถแถมเงินห้าแสนท่านลูกค้าท่านใดสนใจ มาติดต่อกับทางเต็นท์มังกรได้ทุกสาขาเลยนะครับ ขอบคุณครับ